ขาใครอยู่ในนั้นห้องน้ำหญิงแต่ยืนทรงนั้น นายเป็นใครปลอมตัวเข้ามา เราเข้ามานั่งในห้องน้ำครับน่าจะเป็นการหลบละมั้ง อุ้ยมีขาใครก็ไม่รู้อยู่ด้วยเขาจะปีนเข้ามาเหรอไม่เอานะ อย่า ทำไมเกมหลังๆชอบเปิดแบบนี้วะเนี่ยและอะไรอยู่ตรงปลายทางเมนูก็ไม่มี ต้องคลิกใช่ไหม เร็วเกินตกใจไม่ทันสำหรับทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Overslept หรือหลับเพลินไปหน่อยนะครับผมเกมนี้ไปเจอมาครับคอนเซปต์น่าสนใจเขาพูดถึงเรานะครับผมที่เหมือนจะเป็นกับแพทย์หญิงคนหนึ่งนะครับผมที่ปกติจะกลับบ้านเวลาปกติแหละแต่วันนี้ดันหลับนะครับผมที่โรงพยาบาลครับและตื่นมาไม่มีใครอยู่กับเรานะครับและเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นเกมนี้เป็น 2D Side Scrolling นะครับผมแล้วก็ Survival Horror นะครับซึ่งก็นี่คือคอนเซปต์ที่อ่านมาแล้วก็ไม่รู้อะไรข้างในเลยครับซึ่งมีแกลเลอรี่ด้วยแกลเลอรี่คืออะไรอ่ะเหมือนเกมโป๊เลยอะที่เวลาแบบจะต้องมีแกลเลอรี่อยู่หน้าเมนูมี character ด้วยจะมีฉาก ecchi อะไรหรือเปล่าเนี่ย ให้มันเหมือนจริงนะ <laughs> แต่คุณไม่ได้ซื้อเกมโป๊มาใช่ไหมไงก็แล้วแต่ครับกด play กันไปครับ น่าจะเป็นเกมที่ดีครับคืออ่านคอนเซปต์แล้วก็เอาเลยว่าง่ายๆครับ ในเกมนี้นะครับผมจะมีอยู่4ชีวิตนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเล่นหมดนะครับผมก็จะต้องเริ่มใหม่นะครับทั้ง4ชีวิตเลยมันจะมีแผนที่นะครับผมใช้ในการระบุตัวตนตำแหน่งที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัยนะครับผมและวิธีจัดการกับเจ้าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่นะครับผมก็คือให้วิ่งเข้าไปซ่อนในล็อกเกอร์ซะจนกว่ามันจะหายไปโอเคครับแล้วต้องยังไงต่อครับเนี่ย ผมกลัวผมเจอเกมโป๊จัง <laughs> จิตใจมันแปลกๆแต่มันก็ไม่ได้ติดแท็กอะไรพิเศษนะ โอเคครับทำงานหนักเกินไปจะทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยล้าและจิตใจกระวนกระวายทำงานล่วงเวลาเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกถึงความเหนื่อยหอบและก็รู้สึกไม่ดีว่าง่ายครับหรือถ้าเกิดนอนน้อยเกินไปจะทำให้อารมณ์หรือทัศนคติเปลี่ยนไปบางครั้งคุณอาจจะเห็นอะไรแปลกๆฉันชื่อว่าดร.แจสลินเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งฉันทำงานที่นี่มาประมาณ3ปีแล้ววันแล้ววันเล่าก็ทำงานอยู่กับผู้ป่วยคนไข้เพื่อนร่วมงานผู้จัดการหัวหน้านางพยาบาลแล้วก็แล้วแต่งานก็ลื่นไหลตามปกติดีซึ่งปกติฉันก็จะเหนื่อยจากงานมากๆทำให้แบบบางทีไม่ค่อยมีพลังงานมากพอจะลุกขึ้นมาทำงานต่อฉันก็เลยเริ่มที่จะนอนงีบนะครับผมช่วงจังหวะที่งานเลิกนะครับผมและปกติแล้วเนี่ยก็จะมีพวกนักศึกษาแพทย์นะครับผมคอยมาปลุกแต่แล้ววันนี้ทุกอย่างแปลกไปเพราะไม่มีใครมาอยู่กับฉันเลยในตอนฉันตื่นขึ้นมาโอเคครับถือว่าคอนเซปต์ได้ดีครับตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอใครผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เป็นเกมสัญชาติไหนนะครับแจสลินเหรอ หมอชื่ออย่างเท่เลย อุ้ยโทรศัพท์เข้าแม่นะครับผมเหมือนจะไลน์มาหานะครับลูกรักทำโอทีเหรอใช่ค่ะจะกลับบ้านประมาณ3 ทุ่มเหมือนปกติแหละโอเคเดี๋ยวแม่ทำพาสต้าต้มยำไว้ให้นะเดี๋ยวแม่จะอุ่นไว้ให้ด้วยตอนลูกกลับมาถึงแล้วตอนประมาณ1 ทุ่มนะครับผมจะมีเวลา time stamp อยู่3 ทุ่มบอกว่าเอ๊ะลูกกลับบ้านหรือยังเนี่ย เอ๊ะแม่พยายามโทรหาทำไมลูกไม่รับสายเลยเอ๊ะลูกเราเริ่มเป็นห่วงแล้วนะทำไมลูกไม่ตอบกลับบ้างล่ะแล้ววันนี้ครับตอนเลยเที่ยงคืนมาครับพ่อกำลังขับรถไปหานะ แสดงว่าเป็นลูกสาวที่อยู่กับพ่อและแม่ครอบครัวค่อนข้างสงบสุขดีครับ กูอัดแล้วใช่ไหมโอ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ยทำไมไม่เห็นมีใครมาปลุกเลย โอ้ไม่นะ work pass นี่คืออะไรครับบัตรตอกงานเหรอ น่าจะลืมไว้ตรงห้องข้างหน้าแน่เลย แสดงว่าต้องไปตอกเพื่อออกวันใช่ไหมครับ ลักษณะนั้น ให้รู้ว่าเราทำงาน OT อย่างหนักหน่วง ตรงนี้อันนี้เป็นรูปภาพของ staff นะครับผมเป็นนางพยาบาลคนหนึ่งครับ รูปภาพของชื่อว่าเดนิสเหรอครับงั้นก็แล้วแต่ครับมาอยู่ในออฟฟิศฉันได้ยังไง มีใครบางคนวาดสัญลักษณ์แปลกๆสีแดงด้วย ดูเหมือนกับเลือดนะกูไม่รู้กูไม่สนกูรู้แค่ว่ามันคือครู มันคือครูยิงแชะ เล่น puzzle ครับ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาครับ มันคือครูครับ ต่อไปคืออาจารย์ ฮ่าฮ่าฮ่าชงมานานมาก ไงก็แล้วแต่ ล็อกเกอร์เข้าไปหลบแบบนี้ โอเคเข้าใจได้ครับ อยู่ที่ว่า เราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ อ๋อ มันเป็นมิติแบบนี้ครับ ทางขวามีภาพแปลกๆครับ เราคือห้อง 61 จำไว้นะครับ ทุกคนห้องเราคือห้อง 61 งั้นกูต้องไปที่ห้อง 62 โชะ ห้องตรวจที่ 62 โอเคครับ ดีเยี่ยมเลยครับ ห้องนี้แสงไม่ค่อยมีครับ บนโต๊ะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นัก มีที่ชงทิชชู่ถังขยะ พร้อมกับ What the hell man มันคืออะไรอะครับ เหมือนลูกแก้วทำนาย สเปรย์แล้วก็แฟ้มงาน ไม่ใช่ไม่เกี่ยวหรือต้องหา item มาใส่ให้ครบแล้วมั้งครับ แล้วก็ล็อกเกอร์ เกมมันก็จะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะไปเจออะไรว่าไงหน้าฝั่งนี้ไม่น่าจะบังอะไรนะครับ เราอยู่ที่ห้อง 61 นะครับจำเอาไว้ ไปที่เคาน์เตอร์ครับ โชะ อ๋อพร้อมกับภาษา จีนหรือเปล่าจีนหรือตัวคันจิ ตรงนี้ เป็นโค้ดแปลกๆอีกแล้วนะครับผมแต่หนึ่งอันนะครับผมมันสัมพันธ์กับรูปเจ้าหน้านะครับผมที่นางพยาบาลชื่อเดนิสนะครับผมอยู่ตรงนี้ ซึ่งโค้ดมาให้ใส่กี่ตัว ให้ใส่ 5 ตัวครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าผมต้องหาความเชื่อมโยงของสัญลักษณ์ 5 สัญลักษณ์นี้ให้ได้ครับเอาละครับ skill เริ่มทำงานละ แล้วก็ โอ้โอ้ไม่นะ ไม่โอ้วิ่งสุดความสามารถเร็ว สู้เขาแจสลิน แจสลินเข้าไปในห้องก่อน แจสลินเธอต้องเข้าไปหลบในล็อกเกอร์นะ เอาฉันเป็นการวิ่งหนีที่สุดแสนจะน่ากลัว เอาไม่ทีใจฉันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วตาตุ่มข้างขวาด้วย ระหว่างลงไปมันผ่านรอยท่อที่น่องสมัยที่มอไซค์ล้มได้ท่อสกอยมาอยู่ที่ขาแถวนั้นขนยังแหว่งอยู่เลย คือผมไม่ได้กลัวนะครับ และคืออะไรอะเมื่อกี้กูเจออะไรไม่รู้ครับ เหมือนจะเป็นคุณลุงหัวล้านสูง2 เมตร วิ่งไล่เรา <laughs> ไม่ค่อยกล้าโดนเท่าไหร่มันเป็นเกมโป๊ <laughs> ผมกลัวมันจะเข้ารูทเกมโป๊จังเลย ทุกคนทุกคนลองหาใน Steam ดูดิว่ามันเป็นเกมโป๊ป่ะหรือผมควรจะแท็บไปอ่านก่อนดี ไม่ต้องก็ได้มั้งวัดดวงดูวัดดวงวัดดวงวัดดวง ไงก็แล้วแต่ครับ ถ้าตรงเคาน์เตอร์เจ้าลุงนั้นอยู่ เราก็แค่ต้องหนีไปตรงทางอื่น ตรงกันข้ามลุงไปทางขวากูไปทางซ้าย ดีเยี่ยมเลยครับ ต่อไปออฟฟิศครับสำหรับ staff เท่านั้น กดต้องการ access card ล็อกอยู่ แต่ผมว่าสัญลักษณ์ 3 อันเนี่ยครับ น่าจะมีประเด็นสักอย่างแหละ แล้วก็เคาน์เตอร์ตรงนี้น่าจะเดินทะลุได้ โอเค จุดรับยาจุดลงทะเบียนจุดจ่ายตังค์ ตรงนี้ครับผมอ๋อเป็นคนไข้เหรอครับผมเป็นกระดาษนะครับผม patient detail นะครับผมคนไข้ชื่อว่ามิสเตอร์วาติกนะครับผมจำเขาได้ง่ายเลยตัวเขาสูงแบบสุดๆไปเลยครับ สูง2เมตร20หนัก94 หลายอย่างที่อยู่อะไรมากมายไม่มีครับผมเลขโทรศัพท์ก็444ถ้ามันเป็นเกมสัญชาติจีนป่ะ ใช้เลข4อ่ะ4นี่คือซีใช่ไหมซีแบบโอ้สหาย ไม่ใช่ไม่ใช่มันคนละซีกันเนี่ย ยิงมุกเกินกาดแล้วมุกก็ไม่ฮาด้วยจริงจัง คนจะ get มุกไหมนะว่าซีคืออะไร ใช่อู้ทางออกเหรอเจอทางออกไวแบบนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีเท่าไหร่ เอาออกได้เฉยชิบหาย ห้องนี้ลิฟต์ปิดตายและทางสองคืออะไรอะ น่าจะเป็นประตูมิติครับที่ล็อกเอาไว้อยู่ What เมื่อกี้เหมือนจะเป็นคุณลุง2 เมตร แต่เหมือนจะมีทรงผม หรือผมมองผิด เหมือนหัวจะไม่ล้าน ฮะ หรือเปล่า หรือผมมองไม่ทัน โอเค เหมือนเป็นรูปภาพของใครสักคนนะครับผมที่ตัวสูงมากแล้วก็ปากกว้างมากครับ ดูไม่ค่อยได้ detail เท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่พอรู้จากภาพก็คือว่าเกิดไฟเปิดไว้อยู่ทุกอย่างน่าจะโอเค เหมือนจะมีใครสักคนอยู่ที่ห้องจ่ายยา คนตัวสูงๆนะครับผมต้องรีบเปิดไฟซะแล้วล่ะ ห้องจ่ายยาต้องรีบเปิดไฟ pharmacy นั่นสวิตช์ไฟใช่ไหม อย่าลังเลครับ เชี่ยกูลังเลจนได้ งั้นต้องแบบใจถึงๆนะครับ ปูดเดียวไปให้ถึงเลย ใจถึงๆหน่อย มาดามาดาใช่ไม่ได้ ใช่ไม่ได้ใช่ ไอ้ โอ้ไม่ได้ไอ้ตัวบังพอดีเลยหลบก้มหัวเดี๋ยวคนไม่เห็น เชี่ยไม่น่าเล่นเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเราตายเราจะมาเกิดตรงนี้แต่เขาบอกว่าเรามีแค่4ชีวิต ผมเสียไปแล้ว1นะครับ เพราะฉะนั้นเราปิดไฟปุ๊บแล้วก็รีบวิ่งต่อไปเลยในทันทีทันใด ตามคอนเซปต์เดิมนะครับผมเรามีความเร็วที่มากพอที่จะวิ่งไปปิดสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็ต้องเลยไปเลยครับ ต้องไปหาสวิตช์ไฟห้องต่อไป ใช่ไหมครับป้า โช ใช่ไม่ได้ ใช่ไม่ได้ใช่เอาทางตันชิบหายอย่างแท้จริง กดค้างไว้แล้วครับ00เหรอ ห้องทางขวาสุดมี00นะครับ เป็นตัวเลขอยู่2อัน ฮะไฟดับแล้วมันจะมาไหม00เหรอ ต่อไปน่าจะเป็นห้องทางนี้นะครับผมที่เราน่าจะลืมคีย์การ์ดหรืออะไรไว้ ห้องที่63อย่างนั้นเหรอ รูปดอกไม้เปื้อนเลือด ห้องตรวจที่63สุขสันต์วันแม่นะครับผมเป็นภาพวาดนะครับผมของลูกชายดร.คาเรนนะครับผมซึ่งก็เหมือนใบหน้านะครับจะมีภาพแปลกๆอยู่ ซึ่งก็โอเคครับผมอาจต้องเชื่อมโยงนะครับผมตรงนี้ ปึ๊บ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 แป๊บหนึ่งกูอ่านไลน์อยู่ <laughs> กูอ่านไลน์อยู่ จริงจังมีคนไลน์เข้ามาเสียชีวิตที่2ไปแล้วใครมันไลน์เข้ามาจังหวะนี้วะเนี่ยนึกว่าเขาคุยกับเราให้ตายเถอะมันคุยกับคนอื่นอาจารย์ชื่อเหมือนเราด้วยนะ กูต้องไปหลบไปไหนเนี่ยทำไมมันตึงขึ้นมา ไม่มีล็อกเกอร์ไหมไม่มีล็อกเกอร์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 ชีวิตที่3แล้วนะยา มาถอยให้หน่อยอย่างน้อยก็ไม่ใช่เกมโป๊ไว้ใจได้อยู่ เกมอะไรวะเนี่ย เราจะลองเดินตามเข้าไปในห้อง pantry นะครับผม ดูว่าเขาจะหันหลังไหม โอเค ต่อไปทางนั้นไปไม่ได้นะครับทางขวา ทางซ้ายเป็น ID card ของเรานะครับผมในการผ่านห้องทางนั้น อ๋อแล้วก็มีหัวใจนะครับเหลือแค่ชีวิตเดียวต่อไปล็อกเกอร์ไม่มีตัวอะไรมานะครับผมต้องกลับไปรูด ID card ที่ห้องทางซ้ายสุดนะครับชัวร์เลย ไปทางออฟฟิศสิ ตรงนี้เป็นออฟฟิศนะครับเข้าไม่ได้แต่ว่าใช้คีย์การ์ดสิ ใช้คีย์การ์ดใช่ต้องกด yes ด้วยเมาส์ โอเคครับแล้วก็เข้าไป ห้องแอดมินนะครับตรงนี้ มีสมุดโอ้ยไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลยครับเดี๋ยวแปลอีกรอบนึงเลยผม cap insert ขึ้นมาให้ครับถ้าผมตายอีกรอบผมงานหยาบแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหาที่หลบแล้วค่อยแปลก่อน แล้วก็รูปภาพการเรียงของ Pinball Puzzle นะครับผมอีกรอบหนึ่งครับมันจะคุ้นๆเหมือนกับไออันที่ผมเจอในห้องที่แล้วน่ะว่าแล้วปั๊บเลยห้อง conference ครับเดี๋ยวผมดูนะครับเสียงมันเปิดประตูมาละแต่ผมขึ้น insert ให้นะครับผมว่าที่ผมกำลังอ่านอยู่คืออะไรเป็นเหมือนกับไดอารี่ระบายอารมณ์นะครับผมของพนักงานทำความสะอาดนะครับผมห้องน้ำมันสกปรกอีกแล้วเว้ยเพราะไอ้พวกนั้นได้เลยไอ้คนไร้มารยาทไอ้คนไร้ความรับผิดชอบฉันถูกคุณโจนาธานด่าอีกแล้วทำไมเขาต้องมาทำให้ชีวิตยุ่งยากแบบนี้ด้วยทำไมกันเขาต้องการอะไรจากผู้หญิงแก่ๆอย่างฉันทำไม ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันแค่ต้องตามหาไอ้คนพวกนั้นให้พบหาให้เจอหาให้เจอให้ได้แล้วต้องให้พวกมันได้ชดใช้กับสิ่งที่ทำมาแล้วก็แล้วแต่ครับนั่นคือบันทึกนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้นะครับนี่หลบในตู้อยู่ต่อไปครับเป็น pinball puzzle อันนี้ไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระนะครับผมเป็นแค่การเรียง puzzle นะครับผมของภาพ3ภาพเท่านั้นเองครับซึ่งน่าจะไปเจอนะครับผมสิ่งเหล่านี้ได้ที่เลเวล6ของ Hospital นะครับผมและก็ห้อง62ต่อไปตรงจุดนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนมันจะมีสัญลักษณ์นะครับผมที่วาดด้วยสีแดงครับคล้ายกับเลือดตัวเลขจะซ่อนอยู่ในเงามืดในที่ที่สายตามองไม่เห็นเหมือนให้เราทำการเปิดไฟแล้วก็ดูว่าตัวเลขคืออะไรน่าจะเป็นเลข00ที่ผมเจอในห้องไอ้นี่แน่เลยครับห้องที่นางพยาบาลตัวสูงๆอยู่ครับโต๊ะนี่ดูคุ้นๆนะหรือจะเป็นห้องเก็บของกันโอเคทุกอย่างเท่ากับเป้าหมายต่อไปของผมคือห้องเก็บของพร้อมกับโปรเจคเตอร์ฉลากสีเหลืองเขียนไว้ว่า P5 หรือ pod เลขที่5โอเคครับน่าจะเป็น pod จากห้องบันทึกการจ่ายยาแน่เลยตัวเกมมันค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยฮะ โอเคครับเป็นภาพวาดนะครับผมที่วาดโดยหัวหน้าของเราเองนะครับผมเคนกูโดนแล้วใช่ไหมนะชีวิตสุดท้ายแล้วโถ่เว้ย เฮ้ยเกมมันอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าผมต้อง restart กลับไปจุดเดิมใช่ไหมงงๆนะครับเกมแต่ก็โอเคเดี๋ยวเรากลับไปจุดที่มันใกล้เคียงกับของเดิมแล้วกันเดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียวเมื่อกี้ผมมาตายตรงนี้ใช่ไหมครับมันออกมาจากประตูทางนี้ เป็นภาพที่วาดนะครับผมคนแรกคือหัวหน้าเคน คุณหมอคาเรน ผู้จัดการโจนาธาน นางพยาบาลเดนิส แล้วก็นักทำความคนทำความสะอาดชื่อว่าอัลมาโอเคครับ ต้องหาภาพให้เจอนะครับผมควรจะไปดูที่ห้องน้ำเผื่อจะมีอะไร สุดทางมีรูปภาพของเคน ภาพสเกจนะครับผมจะต้องถ่ายแล้วก็เล่นไวๆนะครับทุกคน อ๋อออฟฟิศเหรออ้อมมาทางนี้ อ๋อ นี่คือออฟฟิศนี่เอง น่าจะเป็นการเรียงนะครับผมว่าหน้าของใครครับ คือตำแหน่งของตรงไหนนะครับผมซึ่งเมื่อกี้เคน ถ้าเกิดเราเรียงจากภาพก็จะรู้ว่าเคนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับลักษณะนั้น เวลาเจ้าตัวนี้มันหายไปนี่มันไม่รู้จริงๆนะครับมันหายไปไหนครับไอ้ลุงตัวสูงเนี่ย น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ ผมว่าเปิดไปจะไม่เจอกันนะ โอเคครับ ห้องน้ำหญิง เข้าได้ มีใครสักคนอยู่ข้างในครับ เห็นขาอยู่ตัวบังพอดีเลย เอาเป็นว่า นี่ทุกคนเห็นกันไหมเว้ยเผลอชนโต๊ะ มันมีขามันอยู่ตรงเนี้ย มองเห็นกันไหมเดี๋ยวซูมไม่เห็น ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นกูมาทางซ้ายก็ได้ เริ่มใบหน้าตัวเองเริ่มมีปัญหา ขาใครอยู่ในนั้น ห้องน้ำหญิงแต่ยืนทรงนั้น นายเป็นใครปลอมตัวเข้ามา เราเข้ามานั่งในห้องน้ำครับ น่าจะเป็นการหลบละมั้ง อุ้ยมีขาใครก็ไม่รู้อยู่ด้วย เขาจะปีนเข้ามาเหรอ ไม่เอานะ อย่า อะไรนะรูปร่าง ให้ถ่ายใช่ไหม น่าจะเป็นอัลมาครับ คนทำความสะอาดห้องน้ำนะครับผมเขาไม่ได้มาฆ่าเราชีวิตผมไม่ได้หายไป ปุ่มใส่รหัสผ่านนะครับผมที่แน่ครับ ผมได้สัญลักษณ์ของอัลมามาแล้ว แล้วห้องน้ำชายล่ะ ปิด งั้นกูเปิด มันล็อก ตรงนี้ครับคือภาพที่เรารู้กันว่าใครคือเจ้าของเลขไหนนะครับ โอเคครับ อัลมาคนเมื่อกี้ที่เห็นครับ อ๋อ อันนี้ดูได้เหรอ อ๋อ รูปภาพของผู้จัดการเจอแล้วผู้จัดการโจนาธานอุ้ยวิ่งหาแทบตาย ถ้าเกิดผมได้ภาพครบ5ภาพแล้วครับ เหลือแค่การเรียงเฉยๆ โจนาธานในคนที่3 คนแรกคือเคน คนที่2คือคาเรน โจนาธาน เดนิส แล้วก็อัลมาครับ คนแรกสุด เคนคือหน้าแบบนี้ ต่อไปคาเรนคือหน้าแบบนี้ ต่อไปคนที่3คือโจนาธาน โจนาธานคือหน้าแบบนี้ ต่อไปคนที่4คือเดนิส เดนิสก็หน้าแบบนี้ คนที่5คืออัลมา อัลมาหน้าแบบนี้ Enter ได้ไหมอะ เข้าได้แล้วครับ โอ้โห เล่นอย่างนาน โอเค ต่อไปครับ ไม่แน่ใจว่าห้องนี้ปลอดภัยไหม แต่เก็บนะครับผมกุญแจเข้า storeroom ครับ โอเค ดีเยี่ยมเลยครับ คราวนี้ก็เจอคอมพิวเตอร์เปิดทิ้งไว้ ที่ทำอะไรมากมายไม่ได้ สวิชเหรอ ของห้องมันเขียนว่าสวิช port ที่4 โอเค นี่คือสวิช port ที่4แบบนี้ โอเค แล้วก็ไปเช็คนะครับผมว่าโปรเจคเตอร์เป็นยังไงบ้าง ต่อไปต้องผ่านห้อง storeroom ครับ หวังว่าจะไม่ตายนะครับ เกมมันเล่นยาก <laughs> ทุกอย่างมันเหนื่อยมันช้าแล้วก็เล่นยากกันหมดเลย โอเคครับ ห้องล็อกเกอร์ ห้องล็อกเกอร์ storeroom storeroom ไม่ต้องเข้าทางนี้แต่ผมอยากเห็นจังว่าไอ้เจ้านั่นนะครับผมมันจะเป็นยัง โอเคครับ exit area ตรงนี้ปลอดภัยครับถ้าจำไม่ผิดโอเคครับไขกุญแจเข้าไปปลดล็อกห้องเก็บของ ห้องเก็บของ ผีเหรอมีผีจีนครับมันเป็นเกมสัญชาติจีนไหมเนี่ย โอเคครับภาพวาด artwork นะครับผมของเจียงชี่นะครับผมพร้อมกับมีคำข้างล่างเล็กๆว่าจับที่ดวงตาจับดวงตา จับดวงตา1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7เชี่ยอะไรเนี่ย แฟนซีจ๋าเลย อะไร ทำนองเริ่มจะเป็นแบบติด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 ตีดีดีดิดติดคืออะไรในเกมงงกันหมดแล้วเนี่ยแล้วคือต้องไงต่อเนี่ยเขาบอกว่าเข้าห้อง store room ได้ปุ๊บให้ไปหาเงา ดูจากเงาว่าเงาคืออะไรแต่เงาคือ00ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรอบนี้ที่ผมวิ่งมาดู54อ๋อโอเคครับ ซ้าย5ขวา4เหรอ อ๋อเหรอเกม เท่านั้นเลยเหรอ1 2 3 4 1 2 3 4 5คืออะไรวะ ถ้าตรงนี้ไม่เกี่ยวก็ยังเหลือโปรเจคเตอร์อีกอันนึงที่ผมยังไม่ได้ไปดูผลงานว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ โปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์46เหรอ อะไรคือ46อ่ะโอเคแล้วเท่ากับว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งครับไอ้ภาพตรงกระดานเมื่อกี้นี้ ตรงนี้คือ3รูปภาพที่ใหญ่มี item ประเภทนี้อยู่กี่ชิ้นในชั้นที่6ของโรงพยาบาลเมื่อหาเจอแล้วแล้วก็ให้เอาไปใส่ที่ห้อง62ต้องนับทุกห้องนะครับผมว่าทั้งชั้นเนี่ยมี item พวกนี้อยู่กี่ชิ้น อ่ะ กูให้มึงแฟ้มสีม่วงมีทั้งหมดตรงนี้มี8อันอ่ะฮะ โอเคลูกแก้วกับสบู่ล้างมือเจอสบู่ล้างมืออยู่ทางขวาสุด1อันนับ1นะโอเคสบู่ล้างมือนับ2โอ้โหแฟ้มยุบยับเลยผมว่าแฟ้มไม่เกี่ยวอะ ลูกแก้วนับ1อยู่ตรงนี้แฟ้มเดี๋ยวผมไปสุ่มเอาก็ได้มั้ง โอเคตรงนี้มีสบู่ล้างมือนับ3ครับแล้วก็แฟ้มตัวนั้นวางอยู่เหมือนกันครับ6และคืออะไรเกิดอะไรขึ้นแสงเมื่อกี้คืออะไรมี inventory อะไรอัปเดตไหม ไม่รู้ครับไม่ได้บอก แต่บรรยากาศมันดูเงียบลงไปแบบแห้งเลยครับนี่คือผมปราบมันได้หรืออะไรครับแล้วตัวเลข4หลักที่ผมหาเจอจะให้ผมไปใส่ตรงไหนวะ ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมว่าไอ้เจ้าลูกแก้วไอ้เจ้ากระดิ่งเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเดินชนเท่าไหร่มันก็ไม่เกิดผลเลย เอ้า เสียงบางอย่างดังมาจากทางห้องจ่ายยา pharmacy ห้องจ่ายยาเหรอ ก็ยังไม่มีอะไรนี่นา อันนี้เป็นชั้น 6 ห้องลิฟต์ห้องจ่ายยา ห้องจ่ายยา ไม่มีอะไรเลย อะไรนะไฟสีน้ำเงิน เปลวไฟน้ำมันร้อน แต่ไฟสีน้ำเงินนั้นไหม้ ฮะไงก็แล้วแต่อย่าเผลอไปจับมัน อย่างนั้นเหรอ ผมงงๆกับการแปลคือตอนนี้ผมถามว่าสนุกกับการเล่นขนาดไหนไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ไฟสีน้ำเงินเหรอ ฮะ เฮ้ยวิ่งหนีกูก็ตายดิ แต่ตายแล้วเกิดใหม่รอบนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ผมว่าต้องวิ่งหนีให้ทันครับ เอ้ยทันไหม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 โอ้ยทันไหม คืออะไรอ่ะ คืออะไร กดลิฟต์ใช่ไหม เข้าลิฟต์ใช่ไหม จบใช่ไหม อ่ะฮะ แล้วตัวเลข บนโปรเจคเตอร์กับในห้องจ่ายยาคืออะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเกม มึงยังสร้างไม่เสร็จและเขียนมาขายไม่ได้ถามจริง คือแป๊บนึงนะครับ ผมไม่เข้าใจพวกนี้คืออะไรทำไมต้องสาปและที่มาที่ไปคืออะไร เนื้อเรื่องไม่มี แล้วปริศนาที่ผมแก้ได้ไอ้ลูกไฟสีฟ้าเดินซ้ายเดินขวา จริงๆนะครับ เกมยังไม่เสร็จดี ยังขาดขาดเกินเกินเติ่งๆอยู่เลยอะ เหรอ และนี่ก็คือจบใช่ไหม และแกลเลอรี่คืออะไรอะ Character Sketch Natural Trigger ใช่ครับเกมยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่เลยครับสำหรับราคาก็โอเคเกมไม่เกิน50 บาทมันก็โอเคแหละ เพียงแต่ก็คงเท่านี้นะครับ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ว่างเปล่าใช่ไหมเล่นจบไม่มีความสุขเลย แล้วไม่รู้คนดูผมจะได้เอาคลิปดองหรือว่าจะเอาให้คนดูนะครับ ถ้าคุณดูก็ทำให้ผมก็ถือว่าผมทำเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> ผมว่าคนดูจะไม่ผิดหวังเหมือนที่ผมเจอไงก็แล้วแต่ครับ และนี่คือ Overslept นะครับ ผมหลับเพลินไปหน่อยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงขนาดนี้ชอบกันลงไปกดไลค์แล้วกันครับ อย่า dislike กูก็พอ ไม่ชอบไม่ต้องกดก็ได้ <laughs> มีอะไรอยากบอกอยากคุย คอมเมนต์ครับตามสบาย ถ้าคิดว่าตรงไหนผมตกหล่นตรงไหนที่ผมพลาด ตรงไหนที่ผมตีความไม่เข้าใจ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ มันอาจจะก้ำกลืนฝืนทนดูจนจบนะครับ แต่มันก็จบจนได้ครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ